FC ส่งเหรียญหายากมาขาย ลองดูกันครับ ว่าเหรียญนี้จะแท้หรือเปล่า ถ้าแท้ได้เงินกันไปหลายพันบาทกันเลยทีเดียว เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านเลยนะครับ FC ครับ คลิปนี้นะครับมีเหรียญหายากเข้ามา 1 เหรียญ FC จากกทมนะครับได้ส่งมาขาย ก็ตกลงกันไว้นะครับที่ราคา 5,000 บาทนะครับผม ถ้าแท้นะครับถ้าแท้นะครับ ก็จ่ายเงิน 5,000 บาทนะครับให้กับ FC กันเลยทีเดียวนะครับ นี่คือเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทปี 2549 นะครับ เหรียญนี้คือนะครับเป็นเหรียญ10 บาทที่ไส้ด้านในนะครับ ไม่ได้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ พูดง่ายๆคือไม่ได้เป็นสีเหลืองนะครับ ปกตินะครับเหรียญ10 บาทใช่ไหมนะครับ ของเราเนี่ยนะครับถ้าดูดีๆนะครับ ด้านในไส้จะเป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่นะแบบนี้ แต่เหรียญนี้ครับของ FC เนี่ยที่ส่งมาครับ ด้านในเนี่ยนะครับ จะเป็นนิกเกิลนะ FC ก็บอกว่าได้มาตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆนะครับ ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าเหรียญนี้นะครับ แท้หรือเปล่านะครับ ก็เลยส่งมาขายนะครับผมโดยนะครับ ผมได้ดูเหรียญนะครับ หน้าหลังแล้วก็ขอบนะครับ แต่เสียดายนะครับ FC ที่ส่งเหรียญมาไม่ได้นะครับ ไม่ได้ชั่งน้ำหนัก เนื่องจาก FC บอกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักไม่มีนะครับนะครับ ถ้ารู้นะครับน้ำหนักผมก็จะตัดสินใจแล้วก็บอกได้ว่าจะให้ส่งมาขายหรือเปล่านะครับ FC แต่ไม่เป็นไรครับส่งมาแล้วก็มาตรวจสอบมาเช็คมาอะไรดูนะครับ นี่คือเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทนิกเกิลล้วนนะครับ ที่หลายท่านก็คุ้นเคยกันดีในเหรียญ10 บาทสีเดียวนั่นแหละนะครับ มาดูครับว่าเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับ จะเป็นยังไงแท้หรือเปล่านะครับ ผมนะครับตรวจสอบจากเหรียญทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ และวิธีการหนึ่งที่ผมนะครับ จะช่วยในการตรวจสอบนะครับ ว่าเหรียญผมแท้หรือเปล่าเนี่ยครับหรือเป็นเหรียญไม่แท้เนี่ยนะครับ ก็คือการชั่งน้ำหนักนะครับการชั่งน้ำหนัก ปกติเหรียญนะครับ สีเดียวเนี่ยนะครับชั่งน้ำหนักแล้วน้ำหนักจะอยู่ราวๆนะครับ ประมาณนะครับประมาณก็คือมากกว่าเหรียญ10 บาท2สีทั่วไปนะครับ มากกว่าก็คือสมมุติว่าเหรียญ10 บาท2สีเนี่ยนะครับ ชั่งได้น้ำหนักประมาณ 8.4 8.5 กรัมนะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ ประมาณ 8.4 8.5 กรัมนะครับเหรียญที่มีสีเดียวนะครับ ที่ผมเจอมาเนี่ยนะครับ น้ำหนักนะครับอันนี้ขอบไม่หายเนาะนะครับ น้ำหนักควรจะอยู่ประมาณนะครับ 8.8 ถึง 9.0 นะครับลองมาดูครับเหรียญนี้ว่านะครับชั่งแล้วน้ำหนักนะครับได้เท่าไหร่นะครับFC ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหนักเท่าไหร่ครับ 7.8 กรัมนะครับ 7.8 กรัม เบาวิวเลยครับ เบาเลยนะครับอ่ะชั่งอีกที เห็นไหม 7.8 กรัมนะครับ ก็เป็นอันว่านะครับ สรุปเหรียญนี้นะครับ จากที่เช็คดูนะครับ ไม่แท้ครับนะครับ ไม่แท้ผมก็ได้แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ ลูกค้าก็เข้าใจนะครับ และก็จะเก็บเหรียญนี้ไว้นะครับ บอกว่าได้มานะครับ ได้มาหลายพันกันเลยทีเดียว ระวังด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ชำนาญในเหรียญที่นะครับที่เราอยากจะเล่นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเหรียญตลกเหรียญผลิตผิดพลาดต่างๆเนี่ยนะครับ ให้ระวังให้ดีนะครับ ให้นะครับซื้อหรือว่าให้รับจากคนที่เป็นพ่อค้าที่ไว้ใจได้นะครับ และก็สามารถที่จะเคลมสินค้าได้นั่นเอง ก็ฝากคลิปนี้ไว้เป็นนะครับ ไว้เป็นตัวอย่างสำหรับ FC เนาะที่เป็น FC ใหม่นะครับ ที่อยากเก็บเหรียญหายากๆนะครับ โดยเฉพาะเหรียญ10สีเดียวนี่นะครับอ่ะนะครับนี่แหละครับอ่ะก็จะได้จัดส่งให้กับ ลูกค้านะครับต่อไป ส่งคืนนะครับ ส่งคืนครับเหรียญนี้ครับผมอ่ะนะครับ แต่ถ้าใครนะครับอยากได้เหรียญ10นะครับที่เป็นนิกเกิลล้วนนะครับแท้ๆครับผมอ่ะผมก็มีนะครับนี่ครับเหรียญ10สีเดียวนะครับ เกรดจากนะครับบริษัทสยามคอยนะครับปี 2525 2535 นะครับผมนะครับ Clean AU Retail เกรดนี้เลยครับ Mint Error ครับนี่ครับเหรียญแท้ครับผมเหรียญแท้เนาะนะครับเกรดมาเรียบร้อยครับปี 2535 นะครับใครสนใจตลับนี้ครับขาย 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาทรวมส่งนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ สอบถามรายละเอียดกับ Super Coin Channel ได้เลยนะครับอ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วและยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนจาก Super Coin Channel ทุกคลิปเลยนะครับ ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม